วันนี้เป็นยอดหญ้าวันข้างหน้าเป็นกอไผ่ ถ้าคุณไม่ล้มเลิกความต้องตั้งใจวันต่อไปต้องเป็น ต้นไทรที่สง่างามอย่างแน่นอนอ่าสวัสดีครับครูมิกกี้สตอรี่อีสานครับวันนี้สิมาให้ คำแนะนำในเรื่องของการเริ่มต้นออกกำลังกาย หรือว่าเริ่มต้นควบคุมอาหาร หรือว่าเริ่มต้น input สิ่งที่มันต้องเปลี่ยนคุณไปตลอดกาลแบบถาวรโดยเป้าหมายมีอยู่ว่าห่างไกล ยาเคมีห่างไกล โรงพยาบาลเออสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับถามว่าเอ้าถ้าเกิดอุบัติเหตุได้ต้องไปโรงพยาบาลบอกถูกต้องแล้วครับโรงพยาบาลสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลอุบัติเหตุฉุกเฉินที่คุณช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ก่อนหน้านั้นล่ะคุณต้องซอยเหลือตัวเองก่อนที่พึ่งโรงพยาบาลโอเคป่ะครับให้โรงพยาบาลเป็นที่สุดท้ายก็แล้วกันให้คุณเป็นคนที่ มีคุณหมออยู่ในตัวเองอย่างการเริ่มต้นดูแลสุขภาพโดยอาหารการกินเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยการหาความรู้หาสาระดีๆหาอาหารดีๆมาอินพุตใส่นะครับแม้แต่เราสร้างบ้านเรายังต่อเติมราคาหลักหมื่นหลักพันเราไม่เสียดาย หรือซื้อรถราคาหลักหลายล้านซื้อบ้านราคาหลักหลายแสนนั่นคือสิ่งที่ ทุกคนทำได้โดยไม่ต้องคิดลังเลและต้องสงสัยแต่ฝากถามกลับไปว่าเวลามีสิ่งที่ มีคนมานำเสนออ่าคุณภาพของอาหารที่บอกว่ามันช่วยคุณได้นู่นนั่นนี่กลับเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการและคุณกลับ โต้แย้งว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ผมบอกเลยครับเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะว่ามันอยู่กับเราเขาต้องอยู่กับเราหรือเราต้องอยู่กับบ้านหลังนี้ตลอดไปอีกนานอีกกี่ปีนะครับถ้าตายวันตายพรุ่งมันก็ไม่เป็นไรแต่ปัญหาคือยังไม่ตายตอนนี้นั่นเองนะครับอยากให้เพื่อนๆคิดเหมือนว่าเวลาขับรถเพื่อนๆบอกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เขาอ่าทันทีทั้งที่เวลาก็ยังไม่ได้เกินเรือนมงเรือนไมล์ไม่ใช่ว่าหมดอายุปุ๊บรถก็จะเกิดอุบัติเหตุเลยทันทีครับไม่เหมือนอย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แต่เมื่อตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ยังบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อยาแก้ปวดมากินนู่นนั่นนี่อ่าคุณอย่าให้ชีวิตคุณมีค่าแค่ยาแก้ปวดนะครับผมจะบอกให้ยาแก้ปวดมันคือการดูแลที่ปลายเหตุการดูแลที่ต้นเหตุก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะอืม ผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่าเลือกอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็นอนให้เต็มที่แล้วก็ค่อยมาออกกำลังกายนี่ทำอยู่แค่สามอย่างนี้สุขภาพร่างกายคุณจะดีแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครูแม็กกี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นแบบอย่างให้คุณได้ทำตามหรือไม่เข้าใจก็ถามทัก inbox มาได้ที่เพจของครูมิกกี้สตอรี่อีสานนั่นเองครับสวัสดีครับเพื่อนๆ